สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราสองคนค่ะจะพาทุกท่านนะคะมาชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติครบรอบวันสิ้นพระชนม์
ครับ
100 ปีพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
นิทรรศการนี้เนี่ยเราแบ่งออกเป็น 8 จุดย่อยๆด้วยกันนะครับให้ทุกท่านที่ยังไม่รู้ว่าศาสตร์และศิลป์ของกองทัพเรือเนี่ยเป็นอย่างไรบางคนเนี่ยรักเสด็จเตี่ยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเสด็จเตี่ยทำอะไรให้กับเราบ้างทำอะไรให้กับกองทัพเรือบ้างเราจะไปชมกันไปเริ่มที่จุดแรกนี่ครับ
8 จุดใช่ค่ะ ใช่ ค่ะสำหรับจุดแรกนี้เลยนะคะก็จะเป็นพระประวัตินะคะของเสด็จเตี่ยค่ะรวมไปถึงคุณูปการที่สำคัญที่ทรงมีต่อกองทัพเรือไทยเราด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่ครับนี่คือปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซองยาวปืนลูกซองแฝดซึ่งก็พระองค์เป็นของส่วนตัวของพระองค์นั่นเอง
ใช่ค่ะเป็นของใช้ส่วนพระองค์นะคะที่หาชมได้ยากมากๆเลยค่ะ
ครับครับ ใช่ครับถ้าหากว่าใคร อยากจะเห็นว่าเสด็จเตี่ยเนี่ยใช้อะไรที่เป็นเครื่องใช้ของพระองค์ส่วนพระองค์เนี่ยสามารถชมได้ในนิทรรศการนี้ส่วนทางด้านนี้คุณประกาศ
ค่ะ
นี่ฮะ นี่คือ
ตำราดูม้าค่ะ
ตำรา นี่ครับเราจะทราบนะครับว่าเสด็จเตี่ยเนี่ยพระองค์ทรงชอบเรื่องไสยศาสตร์
อืม
เป็นสำคัญด้วยนะถ้าหากว่าเห็นเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าพระองค์เนี่ยทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ได้เห็นกันนอกเหนือจากนั้นนี่
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็คือลายพระหัตถ์ลงนามในเอกสารค่ะก็คือ
ครับ
ลายมือของเสด็จเตี่ยนั่นเอ้ง
โอ นี่คือลายมือของเสด็จเตี่ย
ใช่ค่ะ
ฮะนี่ใครอยากเห็นแบบลายมือที่พระองค์เขียนเอาไว้เนี่ยนะฮะ
มีการ ค่ะ
สามารถมาเห็นได้เลยนะครับนี่เหมือนตอนที่พระองค์ทรงพระยศนายพลเรือโทเสนาธิการทหารเรือพระองค์ก็ลงพระนามเอาไว้ในหนังสือนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเชื่อว่าหลายท่านไม่เคยเห็นแน่นอนสามารถเห็นได้ที่นี่นะคะก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ
นะครับ ครับ ใช่ ครับ ฮะแล้วก็นี่เป็นภาพเก่าๆนะครับที่เราเอามาฝากกันนี้สำหรับโรงเรียนในเรือ
ค่ะ
แล้วก็นี่ถือว่าเป็นโซนแรก
โซนแรกเป็นจุดแรกนะคะ
ที่เรียกว่าเป็นโซ นประวัติ
ใช่ค่ะเป็นประวัติและก็คุณูปการที่สำคัญที่ทรงมีต่อกองทัพเรือนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
และนี่ค่ะลำดับถัดมาค่ะเป็นเรื่องของเรือหลวงพระร่วงค่ะซึ่งเรือหลวงพระร่วงนะคะก็คือเรือหลวงลำแรกและลำเดียวในประวัติศาสตร์ไทยค่ะที่ประชาชนได้เรี่ยไรกันซื้อให้แผ่นดินสยามนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ฮะก็คือง่ายๆเลยเรือหลวงลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่พี่น้องประชาชนเนี่ย รวบรวมตังกันมาเพื่อที่จะได้เรือหลวงลำนี้ถือว่าเป็นเรือที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ มีส่วนร่วม
นะแล้วก็นี่ก็คือชิ้นส่วนประกอบที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ของเรือหลวงพระร่วงนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นโมเดลนี่ อันนี้เป็นโมเดลเรือหลวงพระร่วง
ใช่ค่ะโมเดลเรือหลวง
นี่ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะ เราไม่รู้ว่าเรือหลวงพระร่วงเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนบางท่านอาจจะไม่ทันเห็นได้แต่รูปภาพแต่นี่เรามีแบบจำลองของเรือหลวงพระร่วงมาให้ทุกท่านชมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของประชาชนที่ได้เรี่ยรายเงินนะคะก็จะมีของตอบแทนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะก็คือเหรียญนี้นะคะเหรียญราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
จริงๆครับ ครับ อ๋อ ครับ นั่นรู้สึกว่าเหรียญก็คือที่อยู่ตรงหน้าของทุกท่านนี่เอง
ใช่ค่ะนี่คือเหรียญจริงเลย
นี่ฮะก็คือไม่ว่าท่านจะบริจาคเท่าไหร่นะบางท่านบอกว่าเพียงแค่1สตางค์
ค่ะ
ก็ได้เช่นเดียวกันกับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีคุณค่ามากแล้วก็หายากจริงๆนะฮะ
ก็ได้เหรียญนี้ไปเช่นเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับแล้วก็ต่อมาในโซนถัดไปครับคุณประกาศนี่คือเรือพระที่นั่งมหาจักรี ต้องบอกว่าเป็นเรือแห่งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวสยามนะครับอันนี้เป็นลำแรกฮะนี่คือลำที่หนึ่งอย่างที่ทุกท่านเห็น
ค่ะ ลำที่หนึ่ง
อันนี้อาจจะออกแบบที่แตกต่างจากเรือรบในปัจจุบันนะแต่เราก็เป็นการเมื่อสมัยก่อนนะมันมาจากชาติตะวันตกนะ
ใช่ อืม
แบบเรือก็อาจจะเป็นลักษณะแบบเรือใบในการรบนะแต่ยุทโธปกรณ์ของเราครบเครื่อง
อืม ครบเครื่องค่ะซึ่งเรือนี้นะคะ
ใช่ครับ
เป็นเรือพระที่นั่งมหาจักรีลำที่หนึ่งค่ะเป็นเรือที่นั่งแบบเรือลาดตระเวนนะคะที่ทรงใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินตรวจการแล้วก็เยี่ยมพระสงฆ์นิกรตามหัวเมืองต่างๆนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ นะฮะแล้วนี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เอาไว้ประทับ
ใช่ค่ะ
บนเรือนะฮะที่ เก่าแก่มากๆนะฮะและนอกจากนั้นนี่คุณประกาศคุณผู้ชมฮะ
โอ้เป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะเป็นในส่วนของจาน
โอ้ย
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเช่นเดียวกันค่ะ
ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันฮะ ใครที่ติดตามรับชมเราอยู่แล้วอยากจะมาสัมผัสแบบเราเนี่ยต้องรีบมานะฮะนี่ครับอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบของอาหารนะฮะที่ใช้ในอาหารแล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะนี่อย่างเช่น ด้ามเล็กๆเนี่ยนะฮะก็คือช้อนตักไอศครีม
โอ้มีไอศครีมด้วยในยุคนั้น
มีไอศครีมด้วยนะครับในยุคนั้นนะฮะมีมีดปาดเนยนะครับมีส้อมรับประทานปลาด้วยนะครับแม่ถ้าหากว่าใครเห็นเนี่ยบนเรือรบก็มีแบบนี้เช่นเดียวกัน
ครบครันสุดๆเลยค่ะ
โอ้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากมากๆแล้วก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้นะ
ใช่ค่ะที่มีการ
ที่เรายก สิ่งของที่อยู่บนเรือ
บนเรือของจริงเลยมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในนิทรรศการแห่งนี้ค่ะ
ใช่ครับนี่ครับแล้วก็มาอีกหนึ่งจุดต่อมานั่นคือ
ค่ะ
สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วร
คุณพานกรมพระนครสวรรค์วรพินิจนั่นเองค่ะ
นั่นฮะและนี่ สิ่งของเหล่านี้นี่คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของพระองค์แท้ๆเลยนะฮะแต่หลายๆคนเอ๊ะเราเอามาจากไหนอันนี้เป็นทายาทมอบให้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม
เห็นแล้วว่าของเก่ามันดูขลังมากๆเลยนะ
ดูขลังมากๆค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของกระบี่ใช่ไหมคะด้านนั้น
ครับนี่ นะครับนี่คือกระบี่ทหารเรือ ใครอยากเห็นกระบี่ทหารเรือแบบแท้ๆนี่ต้องมาชมที่นี่นะฮะเช่นเดียวกันครับทายาทมอบให้เช่นเดียวกันแต่ความสวยงามจริงๆในขลังและนอกเหนือจากนั้นอีกหนึ่งจุดนั่นคือ
ค่ะอีกหนึ่งจุดนี่ก็เป็นท่านที่สำคัญค่ะพลเรือโทพระยาชลยุทธโยธินนะคะเป็น
ครับ ฮะ
นายทหารเรือต่างชาติท่านเดียวนะคะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมทหารเรือสยามค่ะ
ท่านเนี่ยมีประวัติที่ทำคุณูปการให้กับกองทัพเรือเป็นอย่างมากถ้าหากว่าแบบจุดเด่นที่สำคัญก็คือในช่วงของสงครามอินโดจีน
อืม
การรบในพศในรศ112เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านเนี่ยเป็นผู้อำนวยการป้องกันแม่น้ำเจ้าพระยาปากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือที่เรารู้จักกันว่าป้อมพระจุลน่ะ
ป้อมพระจุลนั่นเอง
นะครับใครไปเที่ยวป้อมพระจุลเนี่ย
ท่านก็มีบทบาทที่สำคัญ
ตรงนั้นท่านมีบทบาทมากนะฮะและนี่ก็คือเครื่องใช้ของท่าน
ค่ะ
นี่นะครับอันนี้ก็คือเครื่องที่ทรงหมวกทหารเรือนะครับมีแบ่งของทหารเรือไทยหมวกของเยอรมันก็มีนะ
อืม
นี่หมวกเสือป่าก็มีรวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ของพระองค์นะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ และที่ทุกท่านได้เห็นอีกหนึ่งจุด คุณประกาศ นี่คือเห็นแล้วขนลุกอ่ะ
ใช่ค่ะดูขลังมากๆเลยคือแผงท้ายเรือสุครีพครองเมืองค่ะ
ครับ โอ้ นี่คือต้องบอกว่ายุคแรกๆเลยนะ
ยุคแรกๆเลย
ครับ
ทางกองทัพเรือก็ยังเก็บไว้
ครับ
จนถึงทุกวันนี้นะคะเป็นประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ
ฮะ ใช่ คุณผู้ชมที่ชมเราสองคนเนี่ย ขนลุกตามเราแต่อาจจะยังไม่ได้สัมผัสแบบเรา
ใช่ค่ะ
อยากให้เข้ามาชมฮะเพราะว่าวิจิตรงดงามจริงๆสวยงามจริงๆนะฮะ แม่เพียงไม่เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งค่ะ
มาเจอกันต่อ ใช่ครับ
มาที่จุดถัดมานะคะในส่วนนี้ค่ะคือการรบที่เกาะช้างนะคะหรือว่ายุทธนาวีเกาะช้างนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับเป็นกรณีพิพาทในสงครามอินโดจีนเช่นเดียวกันนะฮะในช่วงของรศ112ถือว่าเป็นการยุทธที่สำคัญนะฮะระหว่างไทยกับฝรั่งเศส
เช่นเดียวกันค่ะ อืม
ทหารเรือไทยเนี่ยเรามีการยุทธนาวีครั้งแรกและครั้งเดียวในประเทศไทยนั่น
อืม
คือการรบที่เกาะช้างหรือที่เราเรียกกันว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างนั่นเอง
นาวี ที่เกาะช้างค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นแบบจำลองฮะทุกท่านจะเห็นนะครับว่าการรบของกองกำลังฝ่ายไทยกับกองกำลังฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยเป็นยังไง
อืม เป็นยังไง
บนเกาะช้างนะครับในพื้นที่จังหวัดตราดนะฮะสีแดงก็เป็นของฝั่งฝรั่งเศสสีน้ำเงินก็เป็นฝั่งของประเทศไทยนะก็มีแสดงแผนที่การรบกันไป
อืม
ยิ่งใหญ่มากๆนะครับส่วนเรือลำนี้
ใช่ค่ะ
นี่เรือหลวงธนบุรี นะครับ
ก็คือเรือที่ใช้ในการรบในครั้งนั้นเกิดเป็นยุทธนาวีเกาะช้างนั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ครับนะ อันนี้เป็นแบบจำลองนะฮะส่วนของจริงเนี่ยตั้งอยู่ที่โรงเรียนนายเรือ
โรงเรียนนายเรือค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ เราเห็น ภาพที่สำคัญของการรบ นี่ฮะ
ชิ้นส่วนจริงเลย
ชิ้นส่วนจริงๆนะฮะนี่ก็คือผนังของเรือหลวงธนบุรีจริงๆฮะผมขออนุญาตสัมผัสอันนี้คือ ผนังเรือจริงๆคุณประกาศ โอ
ซึ่งมีมาอ้ย่างยาวนานแล้วก็เป็นของจริงที่เกิดในการรบในครั้งนั้นนะคะมาจัดแสดงให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถมาร่วมชมของจริงประวัติศาสตร์จริงๆกันได้ที่นี่ค่ะ
ครับ ใช่ฮะ ใช่ ครับ นี่คือหัวกระสุนปืนเรือรบของฝรั่งเศสอ่ะ
โอ้
ที่ยิงเข้ามาผนังอ่ะ ผนังเรือ ธนบุรีอ่ะโอ้โห แม่ ผมดูแล้วขนลุกนะฮะคุณผู้ชมคงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับเรา
ขนลุกค่ะ
นะฮะอ่ะแล้วก็ถัดมานี่คือเรือหลวงสมุยครับเป็นอีกหนึ่งเรือที่สำคัญนะครับที่แน่นอนครับในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็เดินทางแต่ก็
ค่ะ
นะเพื่อ การนำ ลำเลียง
พลังงานต่างๆค่ะเช่นถ่านหินน้ำมันแกลบเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ
นำงาน ใช่ครับ ครับแต่ก็ถูกการโจมตีลงแล้วก็เสียชีวิตจำนวน31นายและต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนี่ก็มีรายชื่อ
31 นายเลย เป็นรายชื่อ
อันนี้เป็นรายชื่อฮะรายชื่อของทหารผู้เสียชีวิต
รายนามของ ผู้เสียชีวิต
ใช่ครับในประวัติศาสตร์
นะคะทั้งในส่วนของเรือหลวงธนบุรีนะคะแล้วก็เรือหลวงสมุยนั่นเองค่ะ
ใช่
ก็จะรึกไว้ถึงบุคคลสำคัญของเราค่ะ
แล้วใครอยากจะเห็นว่าเอ๊ะเรือหลวงสมุยเรือน้ำมันเนี่ย
เป็นยังไง
เป็นแบบไหนนี่ครับ
นี่เลยค่ะ แบบจำลองเป็นแบบจำลองที่เสมือนจริงมากๆแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ
เหมือนจริงครับเหมือนจริง ฮะ ครับสวยงามจริงๆนะคุณประกาศ วันนี้เราพูดไปอาจจะไม่ได้เห็นภาพมากนัก
ใช่ค่ะ
แต่อยากให้ทุกท่านได้เดินทางมา อีกหนึ่งจุดที่เราเห็นแล้วมีประวัติศาสตร์มากมายให้ได้เห็นมากๆนี่ก็คือช่วงของศิลป์และศาสตร์
ใช่ค่ะ แห่งการเดินเรือนั่นเองค่ะ
ใช่ครับหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะสมัยก่อนเดินทางกันยังไง
ใช่ค่ะ
ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนู่นครับเรามีวิวัฒนาการในการเดินเรือแตกต่างกัน
ใช่ค่ะโดยเริ่มแรกเลยนะคะจะเป็นการเดินเรือดาราศาสตร์ค่ะซึ่งเป็นการเหมือนการดูดาวนั่นเองใช่
ครับ ครับ หลายๆคนบอกว่าดาราศาสตร์คืออะไรก็ ดูดาวในการนำเรือ
ใช่ค่ะดูดาวในการนำทางนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ นี่ฮะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะความเร็วของเรือเขาวัดกันยังไง
อืม
นี่ครับมีเครื่องวัดความเร็วของเรือด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายหลายอย่างนี่
ใช่ค่ะเป็นวิวัฒนาการนะคะ
ครับ
มาเรื่อยๆเลยจนถึงปัจจุบันค่ะตอนนี้ก็มีถึง
ใช่ ครับ
GPS แล้ว
เดี๋ยวนี้เรือทุกลำติด
ใช่ค่ะ
GPS แล้วนะ
ติด GPS แล้วค่ะ
ไม่ต้องเรือรบหรอกตอนนี้เรือประมงของพี่น้องประมง
เรือประมงก็มี GPS เหมือนกันใช่ค่ะตอนนี้
มี GPS แล้ววิวัฒนาการเปลี่ยนไปแต่ยังไงการใช้ของวิวัฒนาการก็ยังต้องกลับเข้ามาใช้แบบเดิมๆบ้าง
แบบเดิมๆใช่ค่ะผสมผสานกันไปเพื่อความแม่นยำแล้วก็ความถูกต้องนั่นเองค่ะ
ใช่ครับเนี่ยใครอยากจะเห็นเชิญชมฮะส่วนนี่เราอยากจะ present มาก นี่คือ
แผนที่001ค่ะ
ครับแผนที่001คือ
เป็นแผนที่นะคะจากเกาะกูดถึง
ครับ
แหลมเทียนนะคะที่มีการ ได้ค้นพบนะคะจาก
ใช่ จากค้นพบจากคณะนายทหาร
คณะนายทหารใช่ค่ะ
กลุ่มนี้ฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าแผนที่นี้ตั้งแต่ปี 2400
ใช่ค่ะตั้งแต่ปี 2400 กว่า 166 ปีแล้วค่ะ
166 ปีฮะ
ใช่ค่ะ
แผนที่นี้ยัง เรียบร้อยอยู่เลยอ่ะคุณประกาศ
ใช่ค่ะ
นะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นคณะนายทหารกลุ่มนี้ฮะเรียกว่าคณะนายทหารซึ่งไปทำการสำรวจแผนที่ทะเลในภาคตะวันออกแหลมมาลายูครับเมื่อปี 2475 อันนี้ก็ยาวนานมากๆเลยนะ
ค่ะ
โอ้ พูดไป ขนลุกไปคุณประกาศนะฮะโซนต่อไปนี่มาโซนนี้ครับ โซนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวิวัฒนาการการพัฒนา
กำลังทางเรือ
กำลังทางเรือของไทย
ค่ะสู่การพึ่งพาตนเองค่ะเนื่องจากว่าสมัยยุคแรกๆเลยนะคะทางกองทัพเรือไทยก็อาจจะยังไม่ได้มีกำลังหรือว่ามีวิวัฒนาการมากนักค่ะซึ่งเสด็จเตี่ยของเรานะคะก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการพัฒนากำลังทางเรือสู่การพึ่งพาตนเองด้วยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ นะฮะถ้าหากว่าเราเห็นตั้งแต่ช่วงจุดก่อนๆเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการนำเรือมาจากต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
นะที่ซื้อมาจากอังกฤษบ้างนะครับหรือว่าชาติตะวันตกบ้างนะฮะแต่ปัจจุบันจากพระราชดำรัส
ใช่ค่ะ
จากพระดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงบอกเอาไว้ให้กับกองทัพเรือด้วยคุณประกาศ ท่านบอกเอาไว้ว่า
กองทัพเรือควรต่อเรือประเภทนี้ใช้เองบ้างค่ะนำมาซึ่งการดำเนินโครงการต่อเรือตรวจการใกล้ฝั่งหรือว่าเรือต่อ
ครับ
91 นั่นเองค่ะ
นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่กองทัพเรือของเรามาสร้างเองใช้เองนี่คือ
เรือต่อ 91 ค่ะที่ในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 ทรงต่อเองค่ะ
ปัจจุบันนี้ปลดประจำการไปแล้วนะครับแต่เราทุกคนยังเห็นเป็นอนุสรณ์
ใช่ค่ะแล้วก็
นั่นก็คือตั้งไว้ที่
ที่กองเรือยุทธการนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะก็สามารถไปเยี่ยมชมเรือต่อ
ใช่ครับ นะ ครับ
91 ของจริงกันได้ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้กลายเป็นจุดแลนด์มาร์คแล้วนะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของสัตหีบ
เป็นแลนด์มาร์คแล้วค่ะจะต้องมีการไปถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ใช่ครับและนี่ก็คือเป็นเรือที่แม่คนไทยเราต่อเองสุดยอดมากๆครับเรือต่อ 99 ทุกเรือที่เรานำมาจัดแสดงนี้เป็นเรือที่กองทัพเรือของเราจัดสร้างขึ้นมาเองคุณประกาศ
ค่ะ อืม
เอาละครับโซนสุดท้ายโซนนี้ขนลุกมากแต่เราบอกสองคน คงจะให้ความรู้ได้ไม่ครบ
ใช่ค่ะ
หนึ่งท่านกับเราที่อยู่ตรงนี้สวัสดีครับคุณครูครับต้องขออนุญาตเรียกคุณครูนาวาเอกณัฐวัฒน์อารามเอื้อ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เฮเฮคุณจำได้ไหมคุณประกาศ
ค่ะคือ
ผมเนี่ยเฮเฮแต่คือบุคคลที่
<laughs> บุคคลที่ได้
เป็นเสียงต้นเฮ
เป็นเสียงทองเรือนะคะในพิธีบรมราชาภิเษกนะคะในปี
ใช่ครับ
2562 นะคะของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
10 นะคะที่ได้ขึ้นครองราชย์โดยสมบูรณ์นั่นเองนี่ก็คือเสียงของครูนัทนะคะ
ครับ ครับ คุณครูครับช่วยพาเราชมในแต่ละจุดหน่อยฮะคุณครู
ได้ครับเชิญ
ครับ
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นสองส่วน คือในส่วนของ เรือพระราชพิธีที่อยู่ในขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค
ครับ
ก็จะนำมาแสดงเป็นเรือจำลองในวันนี้ทั้งหมด6ลำนะครับ
อืม
สำหรับเรือพระที่นั่งก็จะวางเรียงตามลำดับที่แล่นในขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค
ครับ
ก็เรียงจากเรืออนันตนาคราชเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่ง นารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์
ครับ โอ
เรือ้เอกชัยเหินหาวเหลาทองเขาจะเป็นคู่กันที่เรือที่มีลักษณะเหมือนกันแล้วก็ เรือแตงโมซึ่งเป็นเรือผู้บัญชาการทหารเรือ
ถือว่าเรือที่นำมาจัดแสดงนี่เป็นเรือสำคัญทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่เป็นเรือที่เป็นเรือหลักในขบวนพระยุหยาตราทั้งชลมารค
ครับ
ทั้งหมดและในส่วนอุปกรณ์ก็จะ มีฉากคัดท้าย
นี่โอ้ย
มีฉากคัดท้ายมีพาย
อันนี้คัดท้ายที่อยู่ท้ายเรือใช่ไหมฮะครู
ใช่ใช่ แล้วพาย
ค่ะ
นี่
ก็จะมีสองลักษณะคือจะพายเป็นพายใบข้าวกับพายใบขนุนใช่ใช่
ของจริงเลยใช่ไหมคะนี้โอ้ค่ะ
ฮะ
มันต่างกันยังไงรู้ไหมพายใบข้าวพายใบขนุน
ครับ ครับ
พายใบข้าว
พายใบเลยนะ
พายใบข้าวอันนี้
พายใบข้าว
นี่พายใบขนุน
พายใบขนุนค่ะ
พายใบข้าวก็จะใช้เรือสำหรับที่ไม่ต้องการความเร็ว
ไม่ต้องการ
เรือพายใบขนุนก็จะเป็นเรือที่ต้องการความเร็วอย่างเช่น
อืม
อืม
เรือพิฆาตเรือป้องกันขบวนเรือที่ต้องการความเร็วกันในการจู่โจมเขาจะใช้พายใบขนุน
ครับ อืมอันนี้ตั้งแต่ช่วงของการมีช่วงรบตั้งแต่สมัยก่อนเลยก็ใช้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เขาจะใช้กันลักษณะนี้
อ๋อครับมากันต่อ
มากันต่อในส่วนของ
อันนี้คืออะไรอะครับครู
ในส่วน อันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งท้ายเรือเรือพระที่นั่งเรือรูปสัตว์แต่จริงๆเขาเรียกว่าเกริ่นท้ายเรือ
เกริ่นท้ายเรือ
เกริ่นท้ายเรือเป็นสำหรับ
อันนี้ของจริงใช่ไหมฮะ
อันนี้ของจริงของเก่าของไม่ทราบว่าเรือลำไหน
ครับ แต่เป็นเรือพระที่นั่ง
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นปืนใหญ่หัวเรือ ปืนใหญ่หัวเรือ
หลายๆคนสงสัยคุณประกาศ
ค่ะ
เรือปืนใหญ่ที่ใช้บนหัวเรือพระที่นั่งเนี่ย
เขาจะมีช่องสำหรับปืนออก เขาจะมีช่องสำหรับยิงปืน
ยิงได้จริงใช่ไหมฮะ
จริงจริงจริง
อันนี้คือของจริงเลยเหรอ
อันนี้ของจริงเหรอ
ของจริงอันนี้ของจริง
โอ
ถ้าของปลอม้ก็จะเขียนว่าของปลอม
ครับ แต่อันนี้คือของจริง
ใช่
โอ้โห คุณประกาศขนลุกอ่ะ
ไม่เคยเห็นค่ะขออนุญาตสัมผัส
ครับแล้วเรือลำนี้ล่ะฮะคุณครู
อันนี้ก็จะเป็นเรือแตงโม เรือแตงโม
เรือแตงโม
ซึ่งในขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคเนี่ยก็จะเป็น เรือของผู้บัญชาการขบวนเรือ
อืม
ส่วนใหญ่แล้ว ผู้บัญชาการทหารเรือก็จะเป็นผู้บัญชาการ
อ๋อคือเรือลำนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านใดดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือก็จะนั่งอยู่ที่เรือลำนี้
เอง ก็ แล้วแต่ว่าบางโอกาสเนี่ยก็เคยมีท่านอื่นเป็นผู้บัญชาการเหมือนกัน
โอ้ครับ อืม
แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ
ครับ อืม คุณครูครับดูจากภาพแล้วเนี่ยในพระราชพิธีต่างๆที่คุณครูได้ ได้มีส่วนในการนำเป็นเสียงต้นเฮเรือ คุณครูแต่ละครั้งเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับพอได้รับหน้าที่นี้
เพราะที่เราได้ทำหน้าที่อันสำคัญมีเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำหน้าที่นี้ จริงๆแล้วก็ทุกคนหลายๆคนก็มีโอกาสเหมือนกันแหละ
ครับ
แต่นี้เราก็มีเป็นส่วนหนึ่งเราก็ดีใจ ครับก็เชิญชวนข้าราชการแล้วก็ท่าน ที่อยู่ภายนอกที่มีโอกาสนะครับก็เชิญชวนเข้ามาชมนิทรรศการ
100 ปีของเสด็จเตี่ยครับ
เทิดพระเกียรติ 100ปีของเสด็จเตี่ยเรานะครับ ซึ่งจะมีหลายๆส่วน ที่ ท่านจะต้องมา เจอด้วยตัวของท่านเองว่าแล้วท่านจะรู้ว่า มหัศจรรย์ ของเสด็จเตี่ยมีอะไรบ้าง
ครับขอบคุณคุณครูมากนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างผักกาด
ถือว่าได้ความรู้มีหลายอย่างเลยนะคะ
ครับ
ที่ก็เพิ่งทราบในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ฮะ ใช่ครับ
และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนิทรรศการเทิดพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถมาชมได้ค่ะ
ฮะ ใช่ครับวันนี้เราสองคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับมาชมกันได้กับนิทรรศการเทิดพระเกียรติ100 ปีวันสิ้นพระชนม์ของเสด็จเตี่ยคนที่รักเสด็จเตี่ยห้ามพลาดที่นี่ที่เดียวพิพิธภัณฑ์ของทหารเรือของเรานะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ